พูดถึงการรับรู้คือการที่เราเห็นและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราโดยการที่เราตัดสินใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้นหมายถึงอะไร การรับรู้ของเราอาจเป็นจุดแข็งหรือว่าจุดอ่อนก็ได้ มีอยู่ 2-3 เรื่องที่เราควรท่องจำไว้เมื่อเจอเข้ากับอุปสรรคขวากหนามใดๆก็ตามมองปัญหาตามความเป็นจริง ควบคุมอารมณ์ให้อยู่มองหลายๆสิ่งในหลายๆมุมมองค้นหาสิ่งดีๆจากปัญหาที่เกิด อย่าไปกลัว เมินสิ่งรบกวนต่างๆโฟกัสที่ปัจจุบัน โฟกัสในสิ่งที่ตัวเรามีอำนาจควบคุมได้ นี่คือวิธีที่จะช่วยให้เรามองหาโอกาส โอกาสไม่ได้เดินมาหาเราเองมันขึ้นอยู่กับวิธีการต่างหากวิธีการที่มาจากวินัยของตัวเราเองและความเป็นเหตุเป็นผลที่แท้จริง เราเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย หากปราศจากตัวเราก็ไม่มีดีหรือร้ายมีเพียงการรับรู้เท่านั้น มีเพียงเหตุการณ์และเรื่องราวที่เราเป็นผู้ให้ความหมายแค่เพราะคนอื่นบอกว่าบางอย่างเป็นไปไม่ได้หรือแก้ไขไม่ได้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่านั่นเป็นความจริงเราต่างหากที่เป็นผู้ตัดสินว่านั่นเป็นความจริงหรือเปล่าการรับรู้ของเราจะตัดสินว่าเราทำสิ่งหนึ่งๆได้หรือไม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรฟังคนอื่นมากเกินไป หรือแม้แต่เสียงหัวใจที่คอยบอกนู่นนั่นนี่ ลงมือทำในสิ่งที่เราคิดว่าใช่ดีกว่า ลองเปิดใจตั้งคำถาม แม้เราจะควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้แต่การรับรู้ของเราสามารถพลิกแพลงมันได้เสมอ นักจิตวิทยาด้านการกีฬาได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับนักกีฬาที่บาดเจ็บสาหัสหรือประสบเหตุการณ์ไม่คาดคิดบางอย่าง ในตอนแรกพวกเขาบอกว่า รู้สึกโดดเดี่ยวแปรปรวนทางอารมณ์และสูญเสียความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง แต่ต่อมาก็รู้สึกอยากช่วยเหลือคนอื่นและได้ตระหนักถึงจุดแข็งของตัวเอง พูดอีกอย่างก็คือว่า ความรู้สึกกลัว และไม่แน่ใจจากสิ่งที่นักกีฬาเหล่านี้คุ้นเคย ช่วยให้พวกเขาค้นพบโอกาสใหม่ๆความรู้และความสามารถที่พวกเขามีก็ไม่ได้สูญเปล่า นักจิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า adversarial growth และ post traumatic growth ที่เขาว่ากันว่า ความเจ็บที่เกินทน จะหลอมคนให้ทนทาน What doesn't kill you make you stronger อันนี้ใช้ได้จริง ความเพียรพยายามต่ออุปสรรคจะช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงยิ่งคุณฮึดสู้การเติบโตภายในตัวคุณ ก็จะยิ่งผลิบาน อุปสรรคคือความได้เปรียบ ไม่ใช่ความซวยและศัตรูของเราก็คือสิ่งใดก็ตามที่บดบังไม่ให้เรามองเห็นความจริงข้อนี้ ปัญหาไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดหรือพูดอีกอย่างก็คือปัญหาจะยากแค่เท่าที่เราคิดนั่นเอง ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเรายอมสยบให้กับมันต่างหาก ลองทำใจร่มๆ แล้วมาเริ่มลงมือทำกำจัดเจ้าตัวปัญหากันดีกว่า การกระทำเป็นเรื่องทั่วไป แต่การกระทำที่ถูกต้องไม่ได้มีให้บ่อยนัก การจะมีวินัยต้องค่อยๆทำไปทีละอย่างทีละขั้นตอน แกะปมอุปสรรคออกทีละน้อยด้วยความหมั่นเพียรแล้วเราจะสามารถคว้าเป้าหมายมาไว้ในมือได้ในที่สุด วิชาแห่งการกระทำ เราทุกคนคงเคยพูดกันนะครับว่า ฉันเหนื่อยเครียด ยุ่งคิดไม่ออกสู้ไม่ได้ถอยละโว้ย เมื่อรู้สึกแบบนั้น คนส่วนใหญ่จะออกไปเที่ยวเล่นและปาร์ตี้ส่วนหนึ่งอาจจะพักผ่อนส่วนหนึ่งก็นอนมันซะเลย และอีกส่วนเลือกที่จะรอเวลาเพราะมันรู้สึกดีกว่าเมื่อเราเมินปัญหาหรือคิดซะว่า ไม่มีมันอยู่ ในขณะเดียวกันเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าการทำแบบนี้ไม่ช่วยอะไร เราต้องลุกสู้และลงมือทำและต้องเป็นเดี๋ยวนี้ เมื่อเวลาผ่านไป เราก็มักลืมไปว่าอดีตและภูมิหลังนั้นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญจริงๆคือปัจจุบันและสิ่งที่เราได้รับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันต่างหาก เราสามารถรับมือกับอุปสรรคได้ด้วยความกระตือรือร้นความหนักแน่นการกระทำที่ผ่านการไตร่ตรองมาดีแล้ว การรู้จักล้มแล้วลุก การลงมือทำการวางแผนล่วงหน้าความเชี่ยวชาญการรู้จักมองหาโอกาสดีๆอยู่ตลอดเวลาเราเลือกที่จะสู้จนตัวตาย หรือนอนรอวันตายก็ได้ แต่ผม เลือกที่จะสู้ เธียดอร์ โรสเวลล์เคยกล่าวไว้ เมื่อคุณรู้สึกว่าเส้นทางไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้มันยุ่งยากเสียจริง และรู้สึกอยากโทษใครสักคน แต่ถ้าเรายังไม่ลองทำอะไรเราก็คงได้แต่ย่ำอยู่กับที่หรือบางทีถอยหลังมัวพร่ำเพ้อบนกลดาก็ไร้ประโยชน์ ถ้าเราอยากได้เส้นทางไร้ขวากหนามเราก็ต้องถากถางเส้นทางนั้นขึ้นมาเอง ลุกขึ้นมาแล้วลงมือทำ ทำและทำซ้ำ ในซิลิคอนวัลเลย์เมืองเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลก เหล่าสตาร์ทอัพจะไม่ปล่อยผลิตภัณฑ์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วออกมาแต่พวกเขาจะปล่อยผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้ขั้นต่ำแทน มันคือผลิตภัณฑ์ที่มีแก่นไอเดียของพวกเขาและส่วนเสริม 2-3 อย่างเท่านั้น จุดประสงค์ของผลิตภัณฑ์ใช้งานได้ขั้นต่ำคือการดู feedback จากลูกค้าว่าดีไหม ถ้าไม่ดี ก็จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวมากนั่นเอง มันง่ายกว่าเมื่อต้องการหลีกเลี่ยงการลงทุนในตัวผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าไม่ต้องการจริงๆ ถึงเวลาที่เราจะรู้กันได้แล้วว่าความล้มเหลวมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาแนะนำอย่างนี้ครับว่า ให้คิดว่าความล้มเหลวคือ feedback คิดว่ามันคือคำแนะนำให้ตัวเราได้พัฒนาต่อให้เราตื่นขึ้นมาจากความไม่รู้ ความล้มเหลวกำลังสอนเรา ลองหยุดฟังดู แบบฝึกหัดมันยากเสมอหากเราเลือกที่จะปิดหูปิดตา หรือถ้าเปรียบเทียบกับหนังสือกองโตที่เราไม่เคยเปิดอ่านก็ไม่ต่างอะไรกับคนอ่านหนังสือไม่ออก ลองมองและเข้าใจโลกในแง่นี้ เรียกได้ว่าเป็นการพลิกด้านอุปสรรคจากลบกลายเป็นบวกจากความผิดหวังเป็นโอกาส เพราะความล้มเหลวจะบอกหนทางให้กับเราด้วยการบอกว่าหนทางไหนที่ไม่ใช่ ความมุ่งมั่นคืออะไร ความมุ่งมั่นคือพลังภายในตัวเรา พลังที่สิ่งแวดล้อมภายนอกไม่สามารถสั่นคลอนได้ มันคือไพ่ตายของเรา พูดถึงวิชาแห่งความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นคือวิชาที่3ที่สำคัญอย่างยิ่ง เราคิดได้ ลงมือได้และประยุกต์ใช้กับโลกได้ และความมุ่งมั่นนี่เองที่จะเป็นตัวเตรียมพร้อมให้เราต่อสู้กับโลกใบนี้ได้ ปกป้องเราจากโลกใบนี้ และช่วยให้เราเดินหน้าต่ออย่างมีความสุข ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตาม หากเราฝึกวิชานี้สำเร็จ ความมุ่งมั่นจะช่วยให้เรายืนหยัด มั่นใจ ใจเย็น และพร้อมเสมอ เลือกที่จะควบคุมการรับรู้และอารมณ์ของตัวเอง แทนที่จะไปพยายามควบคุมสถานการณ์หรือความคิดของคนอื่น ลองคิดและทำแทนที่จะเอาแต่บ่นพร่ำและตั้งคำถาม หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่า ไม่ว่าจะยังไงสิ่งเลวร้ายก็จะเกิดขึ้นทุกเมื่อ มาช้ามาเร็ว หรือมาตอนที่เราไม่ได้คาดหวังก็เป็นได้ แต่เชื่อเถอะว่าเราจะรู้จักรักทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราและเราจะเผชิญมันด้วยความยินดี และจงสร้างพลังให้กับตัวเองที่จะรักทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา และเราจะเผชิญมันด้วยความยินดี มันคือการเปลี่ยนสิ่งที่เราต้องทำไปเป็นสิ่งที่เราได้ทำ เราจะทุ่มเทแรงกายและแรงใจไปกับสิ่งที่พัฒนาได้ บางทีเราก็เลือกไม่ได้นะครับว่าอะไรจะเกิดกับเราบ้าง แต่เราเลือกที่จะรู้สึกต่อมันได้ แล้วถ้าเราเลือกที่จะรู้สึกได้ เราจะจมปลักกับความทุกข์ไปทำไม เลือกสุขสิครับ อย่าหันหลังกลับ เราเดินหน้าต่อไปด้วยเลือดนักสู้ ถ้าความหนักแน่นคือการพยายามแก้ไขปัญหาด้วยความแน่วแน่ ก็แปลว่าเรามีความหนักแน่นอยู่ แต่ความเพียรพยายามเป็นอะไรที่มากกว่า ความเพียรพยายามไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เป็น2และ3และมากกว่านั้นอีก ความเพียรพยายามหมายถึงการต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า ชีวิตไม่ได้มีแค่อุปสรรคเดียว มันมีมากมายเหลือเกิน เพราะเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้โฟกัสแค่เรื่องตรงหน้า แต่เราต้องอย่าลืมแน่วแน่กับหนทางที่เราต้องมุ่งไปข้างหน้า มันจะไม่มีอะไรหยุดเราได้ เราจะเอาชนะทุกอุปสรรค ทางออกหนึ่งที่ดีที่สุดในการสร้างโอกาส หรือหนทางใหม่ๆ ก็คือการลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันแก้ปัญหาเองไม่ได้ แล้วฉันจะเอาข้อเสียเปรียบนี้ ไปช่วยเหลือคนอื่นแทนได้ไหม ในกรณีที่เราไม่สามารถแก้ปัญหานั้นๆได้แล้ว เราจะเป็นประโยชน์ เราพร้อมที่จะแบ่งปัน พร้อมที่จะแชร์ให้เป็นประโยชน์กับใครได้บ้าง มีสิ่งดีๆอะไรในสถานการณ์แย่ๆ ที่เป็นบทเรียนของเราที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้บ้าง คนที่ไร้ประโยชน์ คือคนที่มองเห็นแต่ตัวเอง คือคนที่เอาแต่คิดว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน แต่ไม่เกิดกับคนอื่นล่ะ จงโอบกอดพลังนี้เอาไว้ พลังในการเป็นส่วนหนึ่งของหมู่มวล เพราะเราก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถ เราแค่กำลังพยายามเอาตัวรอด เรามาเข้มแข็งเพื่อคนอื่นและในท้ายที่สุด เราจะเข้มแข็งขึ้นจากประสบการณ์ และการตอบรับของผู้ที่ครั้งหนึ่ง เราเคยช่วยเหลือมาแล้ว หนังสือ The Obstacle is the way มองทุกสิ่งอย่างที่มันเป็น มองตามความเป็นจริง ทำเท่าที่จะทำได้ ทำใจให้สงบ อดทน อุปสรรคจะทำให้เราก้าวหน้า วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการใช้ปัญหาแก้ แล้วนำไปต่อยอด สร้างชีวิตจาก Zero ด้วยวิธีการของฮีโร่